คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปแกล้งไอ้เปียนะครับทุกคนคือต้องบอกงี้ว่าไอ้เปียเนี่ยมันมาแอบเล่น Vibie เนี่ยตรงนี้ทุกวันเลยเว้ย
ไป
ดิวก็เล่นนะกูบอกเลยเอ็มรู้เปล่าเวลากูไม่เคยเห็นเขาอ่ะกูเห็นเขาแบบกรีดการ์ดเปย์ผู้ชายอ่ะเดียวรู้เปล่าว่าไอ้เปียมันเติมไอ้นี่มาด้วยคอยแบบเปย์ผู้หญิง 40,000 โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวไบแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปแกล้งไอ้เปียนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเท้าความให้ฟังก่อนก็คือไอ้เปียกเนี่ยมันติดแอป Vibie มากๆทุกคนจำที่ผมเนี่ยพาไอ้เปียกมันมาเปย์สาวในแอป Vibie ได้ปะที่นั่งตรงนี้กันนะคือต้องบอกงี้ว่าไอ้เปียกเนี่ยมันมาแอบเล่น Vibie เนี่ยตรงนี้ทุกวันเลยเว้ยคือมันขึ้นมาเล่นแอป Vibie เนี่ยทุกวันเลยคือแทบไม่ได้เชิงทุกวันแบบนั้นคือมันเติมไปเปย์สาวแบบแทบทุกวันเลยแล้วตังค์มันก็จะหมดเอานะครับทุกคนคือแบบมันเติมเยอะมากๆนะครับแล้วประเด็นอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่เล่นตรงนู้นมันมาแอบเล่นตรงนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับวันนี้ผมก็เลยมาเตรียมกับดิวไว้นะครับคือผมได้คุยกับดิวไว้แล้วว่าไอ้เปียกเนี่ยมันเล่นแต่แอป Vibie ข้างบนตรงนี้ผมจะทำยังไงกับมันดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแกล้งมันโดยมีดิวด้วยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่พี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปแกล้งมันใช่ไหมครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเปย์สาวสักคน2คนก่อนนะครับในแอป Vibie นะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่พี่จะพาไปเปย์สาวนะครับทุกคนผมจะบอกก่อนนะครับว่าแอป Vibie เนี่ยมีสาวๆเนี่ย live stream เนี่ย24 ชั่วโมงนะครับไม่เน้น 18 บวกนะครับเน้น entertain นะครับทุกคนและอีกอย่างครับมี feature ที่แบบเรา call พูดคุยกับ VJ ที่เราชอบได้นะครับและสำหรับถ้าเราเนี่ยถูกใจ VJ คนไหนเนี่ยเราสามารถสนับสนุนเขาได้ด้วยนะครับและแอป Vibie เนี่ยมากับสโลแกนชื่อว่าเพื่อนซี้เวลาเหงานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มเปย์สาวกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มที่คนแรกเลยนะครับเอาง่ายๆคนบนสุดเลยแล้วกันก็น้องเขาชื่ออะไรเนี่ยมาริสาเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย เฮ้ย
ประเทศไหนเนี่ย
แม่ของลูกไอ้เหี้ย
สรุปว่าพระเจ้าเดินกี่ก้าว
เดี๋ยวผม
โอ้ยพี่คิ
เอางี้ผมไม่
งพี่คิ
ดูนะผมเข้ามาปุ๊บทำไมเขาต้องมาเรียกผมพี่คิงพี่คิงเหมือนเขาแบบอยากแบบกับผมอะ
ง ต้องแบบว่า cover ป่ะ cover ก็โอเคครับสวัสดีสวีดัส
อยากแบบไปกินข้าวกับผมอะ
แล้วก็
เอางี้ผมไม่ขออนุญาตไม่พิมพ์แล้วกันนะครับ
สวัสดีครับดิชี่เคยสงสัยไหมทำไมพี่คิงเคยเป็นอย่างเดียวดิชี่ฉลาด
ผมไม่พิมพ์เลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมมีคอยเนี่ยอยู่ 30,000 คอยนะครับทุกคน
พี่นาโนสวัสดีฮะ
ขออนุญาตเปย์เลยนะกัน
มา ใช่ใช่พี่คิงหรือเปล่าพี่เค้กสวัสดีฮะ
พี่คิงอ่ะพี่คิงอยู่แล้วครับเดี๋ยวคอยดูว่าผมหรือเปล่าเนี่ย
จะได้ตั้งสติก่อนอ๋อพี่ว่าหนูยังไม่
ขออนุญาตหาของเปย์ก่อนนะครับเปย์อะไรดีว่า
<laughs> ได้ว่า เคยไปนั่งดูคลิปอยู่
อย่านั่งดูคลิปพี่เลยคือตอนเนี้ยสมัยก่อนที่น้องนั่งดูคลิปพี่อ่ะตอนนั้นพี่มีแฟนตอนนี้พี่ไม่มีแล้วผมโสดแล้วนะครับทุกคน
พิมพ์ ไหน เห็นในคลิปอยู่แบบพิมพ์แล้วก็ลบลบลบ
อ่ะเอายาก อ่ะ
พี่คิงล้อเล่นล้อเล่นอย่าโกรธมินนะ อยากเล่นนะอยากเออ
ผมไม่เข้าใจว่าผมไปห้องไหนทำไมเขาก็รู้จักผมอะ
เริ่มเลย
อันนี้ก็แค่คนแรกนะครับทุกคน
เอาอย่างนี้ก่อนตอนนี้คือพี่คิงจะแบบว่าคุยภาษาคอยใช่ไหม คุยภาษาแคนดี้ใช่ไหม
เพราะวันนี้ผมพิมพ์ไม่ค่อยเป็นไง
แบบจะไม่พิมพ์เลย
ผมพิมพ์แต่ภาษาคอยเป็นแล้วกันนะ
พระพุทธเจ้าเดินบนดอกบัวพี่คิงเดินบนดอกทองอ๋อขอบคุณนะแต่หลังไม่ต้อง
ภาษาคนรวยอ่ะเขาคุยกันนะครับ
ยาวสวัสดีครับเตาจี้สวัสดีฮะทุกคนสวัสดีนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะก็
เอาไปอีกนะครับรักนะ
ดูความสวยของ
เด็กโง่ ผมบอกเลยว่าผู้หญิงสมัยนี้เขาไม่ค่อยชอบคนแบบหล่อนะคนรวยเขาไม่ชอบนะคนรวยอ่ะเขาชอบแต่คนรวยแล้วโง่อ่ะเขาชอบมากที่สุดนะครับแบบผมเนี่ยแหละรวยแล้วโง่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะผมพอแล้วคนนี้โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเปย์สักหนึ่งคนเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาชื่อน้องเนี่ยเมลิสานะครับก็สามารถเข้าไปเปย์กันได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูคนไหนแบบนี้นะอันนี้อันนี้ใสๆด้วยใสจริงหรือเปล่าเนี่ยตรงปกโอ้โหตรงปกด้วยนะครับทุกคน
คนใหม่ก็ไม่น่า จะไปอ่านหนังสือไงพรุ่งนี้เตรียมสอบ พี่คิงสวัสดีนะคะ
ทำไมไม่มาหวัดดีใกล้ๆล่ะ ฮะ เอาอะไรไปดีนะ
ไฮคิงสวัสดีนะคะ
เอาดีจ้าไปก่อนแล้วกัน สัก 1,000 คอ
ก็น่าจะแบตหมดไปแล้วกันนะ เผื่อพี่หมีจะมาแล้วให้โอมาเอ้ย
ดีจ้า
โอ้
ดีจ้าเสร็จตามด้วย
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งตี
รักนะ
พี่หนูมีเกียรติมาก
ไอ้เต้าโง่เฮ้ยไม่ใช่นั้นกูนี่หว่า
โห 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 วิแป๊บนึงนะพี่ขอจองได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงอย่าเพิ่งกดพี่อย่าเพิ่งกด
ชื่อคิงครับ ขับแลมโบ
พี่คิงขอบคุณนะคะแป๊บนึงพี่ชื่ออะไรพี่เป็นใครมาจากไหนคะ
พี่เป็นคนหล่อครับ
คุณพี่คิงคิงไหนอะ
ผม รวยครับ รวย
คิงรวย
เฮ้ย
สวัสดีนะ
ผมรวยและโง่
ว่าหนูมีกิตติมอนนะพี่อย่าเพิ่งตี
ครับ
พี่
ชอบไหม
กิตติมอนให้หนูหน่อยนะ
<laughs>
เจอคิงโซเยอร์เฉยคิงผมเหรอ
พอผมบอกรวยแล้วโง่ก็ชอบอะเขาขำอะเหมือนชอบอะ
พี่คิงรวยเหรอคะเนี่ย ผมรวยแล้วโง่ความชอบไหมคะสเต็กเลยพี่สเปคเลย
คนผู้หญิงเขาชอบคนรวยแล้วโง่จำไว้ โอเคแล้วเดี๋ยวถ้าผมแบบเล่นต่อมันจะไม่เหลือเล่นนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปตั้งกล้องลอยเปียนะเพราะว่าไอเปียเนี่ยมันจะมาประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับทุกคนอันนี้มันก็2 ทุ่มแล้วนะผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นมาแล้วเร็วๆนี้นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาตั้งกล้องก่อนนะครับแล้วผมจะให้ทุกคนดูเลยว่ามันเล่นจริงหรือเปล่านะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ใส่ชัวร์แล้วเดี๋ยววันนี้เขาวาดให้อยู่นะเอาให้ดูเดี๋ยวตอนประชุมมาเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอาเป็นว่าเฟี้ยวเนี่ยได้ใส่พรุ่งนี้คือ นั่นแหละผมไม่อยากไปจ้างคนอื่นทำผมอยากให้คนในที่ผมแบบมั่นใจทำไงเพราะว่ามันเป็นสูตรแก๊งไง
เอ้ยวันนี้รวยเว้ย
อ๋อ
พี่เปียกสวัสดีนะคะ
ฮะ
ไป
รีบไปรอไปไหนอะรีบไปรอไปไหนอะไปนี่ก่อนดิไป
พี่เปียกอยากให้เป็นคนน่ารักหรือว่าอยากให้เป็นคนหยาบ
สมบูรณ์ก็ได้
เฮ้ย ว่าขับเว้ย
หนูให้พี่เปียกเลือกเลย
ว่าขับ
ไป พี่เปียก อ่ะ
ทำไม
นี่ขอบให้ขอบคุณค่ะ
วาย
ขอบคุณค่ะ
เออ
น่ารักที่สุด อันนี้มีแฟนยังคะเนี่ยโสดค่ะ
ทำไมอะ
วายโสด
โสดแบบ
ก็มึงเกลียดเราไง
โสด ส่งหมวยของดูหนึ่งทีได้ไหม
ว้าว จุบมั่วนะ จุบมั่ว
ให้หลายทีไปเลยพี่เปียก
ไออาร์บีไปไหนวะไออาร์บี
จุบมั่วซะแน่
พี่พลสวัสดีครับ
ไอ ตัวอยู่ตลอด
ใครจะสวยสู้ตั้งเยอะตั้งแยะ
มั่ว
โอ๊ย
อ้าวเรียนแล้วตอนนี้มันยังไม่กลับนะ
นี่ครับ รางวัล ของคนน่า รัก
ขนาดนี้ก็มาขอเลยจริงๆเนี่ย
ชัวร์แล้วมึงก็ไม่
พี่รู้กูเขินแล้วอีกแล้ว
พี่เปียกมาขอเลย ขับรถมาเลยนี่เขารางวัลของคนน่ารัก งั้นก็ต้องให้รางวัลพี่เปียกด้วยดิเพราะพี่เปียกก็น่ารักเหมือนกัน
โอ้
เออไอ้เหี้ยเว้ย
วา ยวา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 ย
เราต้องไม่เอามาในงั้นฟูนะกูบอกเลยนะเอาแต่กิจกรรมอ่ะฟูจัดเลยนะไอ้สี่อ่ะกูพูดเลย
ประเด็นคือเล่นเองเขิน
ไอ้นี่ก็ติดเนี่ยอันดับ6 ใช่ใช่
ผมอายุ 16 แล้วพี่รักเด็กไหมคะ
นี่ที่7ด้วยโอ้ไอ้เหี้ย
รักมากค่ะชอบเด็กมาก
มันเอาไปเถอะเอาชนะไปเถอะ
รักมาก มาชนะ
ไปสวัสดีเขาระวังคุกนะไม่เป็นไร
ได้อย่างเยอะไอ้สี่
มาก็
ให้คุกมันเป็นเรื่องของอนาคต
โอ้โห
ขอกินก่อนแล้วกัน น้องดิวจะตีเอานะคะเฮ้ย
ไม่ตีครับไม่มีครับโสด
ไม่ได้นะพี่เปียก ดังไม่ทำมาแพง ไปสวัสดีของขอบคุณค่ะ
ไอ้เปียกมึงไม่ไปประชุมแก๊งเหรอ
พี่
โต
เปียก
อะไร
อย่าตัดออกนะอันนี้
ไม่ประชุมแก๊งเหรอ
ไม่ว่างครับ
อย่าตัดออกนะ
เร็วเร็วมันประชุม3 ทุ่มมาเนี่ยเปียก
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ ชอบเลย
มึงทำอะไรเปียก
อะไรครับ
ทำอะไร
ผมนั่งดูสาวอยู่เนี่ย
ขอบคุณนะคะพี่เปียกขอบคุณนะ
ขอบคุณนะพี่เปียก
มึงเป็นเฮียอะไรของมึง
เออ
ไปประชุมแก๊ง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วมึงจะมานั่งดูอะไรสาวเนี่ย
พักผ่อน
พี่เปียกอยากมาเลย
คนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
ส่งโลมาเลย
โอ้ ส่งโลมา
เดี๋ยวจะไปหาถึงที่เลยสุรพันธ์สวัสดีค่ะ
รีเฟซไอ้ไม่เอาดีกว่า
ไปทำอะไร ไปยืมตังค์
บอกเขาคือสยองได้ไหม
เฮ้ย
2 รุม 1อ่ะ
ไม่ได้เขาชอบผมคนเดียว
พี่เปียกยืมตังค์เลย
เขาชอบมึงได้ไงเขาก็ชอบกู
ไปหาที่ทะเลนะ
อ่ะดูนะดูนะดูนะ
ตอนกูส่งให้เขาอ่ะ เดี๋ยว
ดูนะ ระหว่าง ดูนะให้เขาพูดเลย
เออ
ระหว่าง
เปิดมากกว่านี้ก็โดนตบ
เขาก็ต้องบอกชอบกูอยู่แล้วปะ
อ่ะก็ดูใครเงินเยอะกว่าเขาก็ชอบคนนั้นแหละ
เฉย
ดูนะ
ระหว่างคิงกับเปียกชอบใครคะ ถ้าตอนเนี้ยเดี๋ยวดูยอดก่อน
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกเขาขอดูยอดก่อนกูเต๊ะ
ถ้าตอนเนี้ยก็ยังเป็นพี่คิง
โอ้
เห็นไหม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่เปียก ส่งมาอีกก็จะกลายเป็นพี่เปียก
จริงอะ
ไม่ส่งอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ถ้าเขาชอบคนยอดเยอะกว่าก็ส่งแม่งไปเลยอ่ะ
อ้า
ถามก่อนสรุปชอบผม ยัง
โอ้ยวันนี้ค่ะนายที
ดู นะดูเขาตอบนะ
ก็ไม่ได้เป็นคนหน้าเงินหรอกนะสรุปชอบผมไหมคะชอบไหม
เอางี้มึงลองไปคนอื่นบ้างอ่ะแล้วมึงไปหาอะไรคนไหนอ่ะเอาคนที่กูไปเปย์ไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาโว้ยจะเอาคนเดิมนี้ไง
เดี๋ยวมึงเลือกเลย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 
นี่คนนี้
ค่ะ
โอ้โห
กลายเป็นเด็กแม่ไม่รักซะแล้ว
แค่มองแค่นี้ผมรู้แล้วมีใจ สวัสดีเขาก่อน สวัสดีครับสวย
มึงไม่
สวัสดีนะคะ user 17 คน
มึงไม่สวัสดีแบบไอ้เนี่ยล่ะ GTA อ่ะ
มาอะไร
ก็นี่ครับสวัสดีครับสุดสวย
มาเป็นวีเจวันแรก user 17 คนเลยเหรอ
โอ้เขาใส่แว่นด้วย ดัดฟันด้วย
โอ้โห
ไม่ดัดฟันหรือเปล่าวะ ไม่ดัด
สวัสดีค่ะ
ดูดิเขาชอบขำอ่ะ
พี่เปียกหัวทองเลยเหรอ
เขารู้จักมึงได้ไงอ่ะ
เฉดแค
เออ่ รู้จักได้ไงเนี่ย
อุ้ยสวัสดีนะคะพี่หัวทอง
เขาคงน่าจะชอบเรา25 เหมือนกัน
อุ้ยเอ็นดูวีเจตัวน้อยๆนั่นนะคะ
ว้าย
ตัวจริงตัวจริงปะครับ
เดี๋ยวพี่ตัวใหญ่ๆดิวดีเจตัวน้อยๆเอง
เขาคือใคร
ถ้า
ดีดีมา
ถามเขาดินัดโอซีได้
เชื่อไหม
อุ้ยจริงว่าไม่
เปล่า
โอ้โหย
มีหรอจริงปะเนี่ยเย็นแค่เอาเรื่อง
ต้องถามก่อนเขาเล่น GTA ไหม
มึงจะถามเขาทำไมปัญญาอ่อนชิบหาย
เอ้าถามเขาก่อนไอ้เผื่อเขาไม่รู้ไงเราเล่นมุกไปคือเขาไม่รู้มาแป๊กเลยนะ
เอ้ยของนะคู่นะ
โอ้ผมไม่ยอมว่ะพวกนี้มันส่งเยอะผมไม่ยอมว่ะ
เอาเดี๋ยวดิส่งเลย
ของคนนั้นพี่เล่น
เท่าไหร่ดีวะ
GTA ไหมครับไม่เล่นค่ะ
เดี๋ยวเขาไม่เล่นแหละเขาไม่ได้
ไม่เล่นอะไรเลยค่ะเล่นอย่างเดียวเล่น
สาว GTA งั้นเอาไป 5,000 พอนะ
เท่าไหร่ดีพี่
5,000ไปเลย
โห
เอาเรือ5,000ไปเลย
ใส่แม่งไปเลยนะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะโคตรจะอุ้ยธรรมดาธรรมดา
แค่นั้นพอ นี่ ส่งยังวะนี่
ขอโทษนะคะเป็น
เฮ้ย
วาย วายอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยได้คนนี้ไป
เอ้ยไม่เหี้ย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮ้ย
เขินนี่ไงเขามองเนี่ย
มึงจะเปย์กี่คนมึงจะเอาให้หมดเลยใช่ไหม
หมดดูแล้วครับ
เขาเข้าไปเดี๋ยวคนไหนเลือกเลย
รักนะ
อายุ16 ด้วย
ผมว่าต้องมาบ่อยๆ
ใช่เหรอ ถามเขาดิอายุเท่าไหร่
ได้เผื่อจะได้ดูจริง
เขาอายุ16จริงปะวะ
เพลงบ่งบอกมากว่า
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมียมึงอย่าลืมกำพืช เมียกูขอร้องมึงอย่าลืมกำพืช
เขาอายุ16 จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
แย่ หวัดดีครับเปียกหวัดดีครับหวัดดีเปียกฮะทำไมเปียกเป็นสีเนี้ย
ที่อายุเท่าไหร่ หรอ
เขาทำไมเปียแบบสีกากๆอ่ะของกูสี
ทำไม เปียกหัวทองอะเปียก
โหดนะ
สีกากแต่ดูเงินครับ
ทำไมไม่บอกหัวทองอะไปขโมยหัวใครมาปะเนี่ย
7,000 ทำไมมี 30,000เท่าที
สงานเอ็นดูมาหมาพี่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
อายุ20กว่าๆแล้วครับผม
ต้องถามเขาก่อน
มานานยัง
ผมอายุ
กูมาได้ประมาณชั่วโมง
16
ชอบไหมครับ
หนึ่งแล้วมั้งเฮีย
ชอบเด็กไหมครับ
ได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วผู้ชายอะอ๋อ
บอกว่าชอบเด็กไหมครับ ชอบไหมครับด้วยชอบไหมครับ
ขอบคุณนะ
ชอบไหมครับผมและ
เปียกทำไมเปียกมีหัวทองเปียกไปขโมยหัวทองใครมาตัวไก่ใครแน่เลย
ผมด้วย ผมรวยและโง่ ด้วยนะครับ
ไม่
ไม่ลองพี่แบบนั้นแบบกลัวผมรวยและ
ผมรวย และโง่
โง่ด้วยครับ
ด้วยครับ
นั่นแหละเขาชอบผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเติมอีกเดี๋ยวเอาอีก
พอ
ผมอายุ16ชอบไหมคะผมรวยและโง่ด้วยรวยจริงเปล่าถ้ารวยจริงพี่ต้องกดแล้วปราสาท10
อ่ะ
หลัง
5,000ไปเลย
5,000ไปเลย
พี่โซสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรพี่เปียกหรอพี่เปียก
ใส่ไปเลย
ต่ออีก 2,000ที่เหลือ
สวัสดีค่ะถ้าพี่รวยจริงพี่ต้องกดแล้วปราสาท10 หลัง
ก็ได้
ว้าย
กูทันแล้วกัน
ว้าย
เฮ้ย
เอ้ยขอบคุณ
บอกเลยว่ารวยแล้วโง่ไป
แป๊บนึง
นี่ครับผม รวยและ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
โง่ มาก
ขอบคุณค่ะเอ้าก็จริงเฉย
เฮ้ย
แป๊บนึง
โง่มากด้วย ครับ
พี่มีขอบคุณค่ะ
ชอบ
ชอบหรือยังครับ
อย่าดิ
เป็นไร
นี่ดูดิ
แหมตะมุตะมิจัดมืออ่ะ
พี่คะผมรวยแล้วโง่มากเลยค่ะชอบหรือเปล่าชอบเลย
ดูดิดูแก้มดิ
ชอบเลยสเปคหนูเลยพี่ สเปคหนูเลยถ้างั้นพี่เปียก
กูรวยแล้วโง่ผู้หญิงก็ชอบหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วดิ
แล้วมึงรู้ป่ะเนี่ยกูจะบอกให้มึงฟังนะดิวก็เล่นนะ
ใช่เหรอ
กูพูดจริง
เล่นแอปนี่นะ
LVB เนี่ยดิวก็เล่นนะกูบอกเลยแล้วมึงรู้เปล่าเวลากูไปเคยเห็นเขาอ่ะกูเห็นเขาแบบกรีดการ์ดไปผู้ชายอ่ะ
พูดไปเรื่อยไปเนี่ย
เขารู้หรือเปล่าเขารู้หรือเปล่าว่ามึงเล่นเขาอาจจะรู้
ไม่รู้ ไม่รู้
กูบอกเลยงั้นเขาไม่ไปเล่นหรอกเขาก็เล่นช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ยแหละ
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
ก็กูรู้มาไงแต่กูไม่อยากบอกมึง
โอ้ยเดี๋ยวพี่จะมาพูดทำไม
ถ้าเขาเล่นจริงด้วยแล้วกูบอกเลยนะเขาเปย์จริงด้วยนะกูเห็นเขาเติมไป 20,000 อ่ะได้มาจากใต้โพสอ่ะใต้คอมเมนต์อ่ะแล้วเขาไปเปย์หมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะมั่วละ
อ่ะมึงไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวกูพาไปดูนะ
ได้
แล้วเขาเล่นจริงเปย์แบบอีจ้าอีจ้าอีจ้าโอ้หลอกกับพี่เปียกอีกดีกว่าพี่เปียกอีกรวยกว่าพี่เปียกอีก
โอ้โหพี่มั่วเป็นแนวดีๆ
กูไม่ได้มั่วไอ้ดิวมันเล่นจริง
พาไปดูดิ
กูอยู่ข้างมึงเอง
พูดด้วยนะพาไปดูดิ
เดี๋ยวกูพาไปดูเดี๋ยวกูเอางี้เดี๋ยวกูโทรเรียกมึงมาตอนมันเล่น
ได้
อ่ะโอเคตามนี้นะ
A few moments later.
ทำอะไรอะดิว ทำอะไร
ดูพีเจ
อะไรอ่ะ
อะไร
ดีเจอะไรอ่ะ นี่คนไทยปะเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ป่ะใช่นี่ป่ะ
เอาใช่ปะล่ะดูดิผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิง
ดิวทำอะไรทำไมทำนิสัยแบบเนี้ย
ใช่เลย
ทำอะไรหนูทำอะไร
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไรคืออะไร
น่ารักจังน่ารักจังขอเฟซเลยคุยกันไปเลย
ไม่ได้จะคุย
ไม่เขาแค่เขาไปเปย์เนี่ยนะเขาผิดอะไรอ่ะ
ผมไม่ชอบไง
ก็พี่เอ้าส่งเสริมความมั่นใจให้เขาเขาทำงานเขาขยันจะตาย
แอคเพื่ออะไร
เอ้าก็เขาน่ารักเขาน่ารักดี
ใช่เลยพี่คิง
เขาเปย์หลายคนแล้ว
ใช่เลย
เขาบอกว่าคุณดิวด้วย
ชอบมากใช่ไหมชอบแป๊กก็เปย์ดินะเปย์ดิเปย์ดิ
เปไปแล้วเปไปแล้วเปไปแล้ว
มีเงินป้ามีเงินป้า มีเงินป้า
เปไปแล้ว
อีกสองมีเงินป้า
โอ้โหด่าผู้หญิงอย่างนี้เลยเหรอไอ้ก็ชอบเลยเหรอ
ไปรุ่นลมเพจ้า
ดูดิ ไหนดูเงินนี้มีเงินป้าไหนดูเด้
เฮ้ยเป็นอะไร
ไหนดูเงินแด้
ไปออกไป
มีเงินป้าไหน
เดียวรู้ป่าวว่าไอ้เปียกไปเติมไอ้นี่มาด้วยคอยแบบเปย์ผู้หญิง 40,000
อะไรครับเปย์อะไรครับไม่ได้เปย์ครับไม่ได้เปย์นะ
เติมมาเลย
40,000 40,000 OC อ่ะ
โอ้ยเวอร์เกิน
40,000 บาทจริงอ่ะ
10,000เอง
40,000
10,000
เบ็ดเสร็จไปดูอ่ะดูไหมดูไหมประวัติไหมประวัติไหมประวัติไหม
หมื่นเดียวไม่เอง
แบตหมดครับโทรศัพท์แบตหมดครับ
เอาไม่เดี๋ยวชาร์จแบตน่ะเมื่อกี้ปกติ
พี่คิง
อะไรกูไม่รู้
10,000
และจริงดิวเขาไม่ได้เป็นคนดูด้วยกูบอกเขาให้ดูเฉยๆจริงดิวไม่อยากเปย์ด้วยเติมไปนี่
10,000
40,000
40,000ประวัติกูดูมาแล้ว 40,000
หนู ไม่ได้เติมอะไรด้วยไม่ได้ดูด้วยพี่คิงแค่บอกให้ดู
ไม่รู้ครับเติมไม่เติมไม่รู้ครับผมไม่เห็นหรอกผมไม่สามารถเห็นของคุณได้หรอกแต่ผมไม่ได้เติมผมเติม10,000
มีหลักฐาน
ไม่คืนนี้จะพูดเลือนไปไหนอะ
อะไรมึงก็บอกเขาไปตรงๆมึงเติมอ่ะแล้วรู้ไหมดิวมันขึ้นไปเติมข้างบนเนี่ยคืองงเหมือนกันว่าทำไมมึงไม่ยอมเปย์อยู่ห้องมึงทำไมกลัวดิวขึ้นไปเคาะเรียกเหรอ มึงขึ้นไปเปย์ทำไมข้างบนอะไรคืออะไร
มีรู้จริง
คืออะไรคืออะไร
10,000ครับเติม10,000
ไม่ต่อให้เติมหมื่นเดียวก็ไม่ควรป่ะ
หมื่นเดียวมันก็ไม่เองนะ
ควร 10,000มันก็น้อยครับน้อยมากครับที่พี่เติมอ่ะพี่เติม 4-5 หมื่นอ่ะ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับกู
โอ้โห
เกี่ยวอะไรกับกูเขาอะมึงฟังนะคลิปอะเขาจ้างกูเข้าใจป่ะคลิปที่แล้วกูต้องเติม
เออ
และมึงอะนอกเรื่อง
พี่แบ่งให้ผมไหม
ไม่นอกเรื่องมึงไปเล่นทุกวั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 นอะทำเพื่ออะไร
หมื่นจริงเหรอหรือ40,000
40,000
หมื่นครับอันไหนหลักฐาน
เอางี้ดิเอางี้ง่ายๆมึงให้ดิวดูหลักฐาน
ไม่มีครับ
หลักฐาน
ไม่มี
หลักฐานอยู่ไหน
แล้วมีปะล่ะ
และหลักฐาน
มีปะล่ะ
ก็เอามาดู
ก็ไม่ให้ดูทำไมอ่ะ
หลักฐานอะ
ไม่ได้เติมไม่ได้เปย์
แล้วก็เอามาดูได้ไหมล่ะขอดูประวัติ
เดี๋ยวให้เขาดูดิ
ไม่ให้ดูแบตโมดไหนโทรศัพท์
นี่ไงสายชาร์จมาชาร์จดิมา
ไม่มีครับ
เนี่ยมีสายชาร์จ
ไหนแบตโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนมึงยุ่งให้หมดนะกูเห็นนะ
เอามาโทรศัพท์มาดิ
ไม่ให้
เป็นอะไร
โอ้ย
เป็นอะไรของมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงอยู่ไม่สุขเป็นอะไรของมึงอะมึงลำเหรอมึงลำเหรอ
เพื่อนอะไรเนี่ยโอ้ยไม่ตลกไม่ตลก
นะ
เอาโทรศัพท์มา
ดูอยู่กับเขาเดียวดิ
เร็วๆขอดูหน่อยดิ
10,000ครับ
ก็เอามาดู
10,000ครับ
ก็เอามาดูก่อน
ไม่ต่อให้มึงหมื่นเดียวมึงก็ไม่ควรเปย์ป่ะ
แต่ก่อนนี้แล้วคุยกันมันไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกูเข้าข้างน้องกู
อะไรคุยกันอะไรกัน
ไหนดูครับแบตหมดครับดู
เอามานี่จะชาร์จแบตให้
อ่ะดูเนี่ย
เอาไหนเอามาดูดิเอามาดูไหนโทรศัพท์มึงหมดเอามันก็มาชาร์จเนี่ยมันก็มาชาร์จตรงเนี้ยมาชาร์จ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 
แบตหมด ดู
ชาร์จ
หนักไม่ขึ้นครับไป
อะไรอะไรไอ้เปียกมึงจะไปไหน
เดี๋ยว มันเพิ่งเสียบ
มันไม่ขึ้น
ไม่มึงจะไปไหน
ดู นะครับ
น่ะเห็นป่ะ
ไม่ขึ้น
ทดสอบชาร์จแบบ
นั่นไง
แบตหมดครับ ไปแล้ว
คือ
เดี๋ยว
ดูดิเห็นป่ะดูนะดูนะ
เมื่อกี้ก็ขึ้นไม่ได้หมดนี่
ไอ้เปียกไม่จะทำแบบนี้นะดิวไม่ต้องคบกับมันแล้ว
โอ้
เนี่ยดู
โอ้โห
เดี๋ยวจะเชื่อ
ไปดิไปดูมันนี้น่ะไปตามเลยเอาให้เรื่องให้มันถึงเรื่องที่สุดไปเลย
แบตหมด อยากจะรู้นี่มันหมดยังไงเนี่ย
ไปรู้เลยไปที่สุดไปเลยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้น้องสองคนก็ไม่รู้ว่าจะไปเคลียร์ยังไงต่อนะเดี๋ยวผมต้องไปดูด้วยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่เปียกมันเปย์หนักจริงๆนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดนะครับก็แอป Vibie นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ